สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องเขาน้ำนางกินฟิลนะครับ แล้วก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ กัปตันกินฟิลครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ครับ เห็นกระเป๋าแบบนี้ ไปพิชิตยอดเขาแน่นอนครับ วันนี้เราจะไปพิชิตเขาช้างเผือกกันนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศข้างในคนลงทะเบียนนะครับ
เพราะผมมานอนรอต่อคิวก่อนแล้วผมมาตรวจเมื่อวานผมลงมานอนรอ ต้องไปตามด้วยนะไม่งั้นก็ต้องย้อนไปทองผาภูมิที่โรงพยาบาล
เป็นเขาที่จองยากมากครับ เป็นระดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับสำหรับเขาช้างเผือกแห่งนี้ รายละเอียดในการจองก็จองกันแบบไหนก็ลองไปศึกษาหาดูครับใน Facebook ของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ โอเค นั้นหยิบกระเป๋าแล้วไปกันดีกว่า ขณะนี้เราก็วาร์ปจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ หมู่บ้านอีต่องหวังว่าคงออกเสียงถูกนะครับ ก่อนที่เราจะไปจุดเริ่มต้นพิชิตเขาช้างเผือกเราก็ต้องมาแวะทานข้าวแล้วก็ตุนเสบียงกันอยู่ที่หมู่บ้านก่อนนะครับ
จะเหยียบหางเหยียบหางเขากินไม่ได้นะ
นี่ครับก็แนะนำร้านหมูปิ้งนี่เลยครับ
เนี่ยเห็นไหมมันฉลาด
ขอบคุณครับ
ปืนทั่วไป
เมื่อเรารับประทานอาหารและทำธุระที่หมู่บ้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลงทะเบียนกันที่ ท้ายหมู่บ้าน ก่อนที่จะเดินขึ้นมา จุดเริ่มต้น พิชิตยอดเขาช้างเผือกนะครับ ก็เดินมาสักพักใหญ่อยู่ ถึงจะมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ไปดูภูเขาก่อนขึ้นดีกว่า นี่ครับ เขาช้างเผือก เราก็จะ เดินบนเขานี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศข้างบนมาให้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมกัปตันกินฟิลครับจะบอกว่าแบบนี้ทั้งวันยังได้ครับ ช่วงแรกๆก่อนถึงสันเขานะครับ เส้นทางก็จะ มีป่ามีหญ้ามีร่ม นิดหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าถึงตรงช่วงที่เป็นสันเขาจริงๆผมว่าน่าจะร้อนมาก ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวถึงแล้วรู้เองครับ ฟังเสียงหอบไป คนดูฟังเสียงหอบไปนะครับ เป็นไงครับทางขึ้น ตรงนี้อาจจะชันนิดหน่อย <laughs> ขึ้นชันมาแล้วเจอแบบนี้ถือว่าคุ้มไหมครับ นี่ก็เป็น เหมือนจุดพักแต่ว่าจุดพักอะไรไม่มีร่มเลย ไม่เป็นไรดูแค่วิวไปก็แล้วกัน เป็นไงครับแดดร้อนไหมครับ ไม่ร้อนหรอกคนดูไม่ร้อนหรอกผมนี่แหละร้อน โน่นเลยครับจุดหมายเรา ยังอีกยาวไกลครับ ไปต่อดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีที่เรียกว่า หุบชะมดครับ ต่อจากนี้ ก็นี่แหละครับ จะเดินไปตาม สันเขาไปเรื่อยๆครับ จุดนี้ จะร้อนมากครับ เพราะไม่มีต้นไม้เลยครับ ก็จะมีแต่หญ้าแบบนี้ เพราะฉะนั้น ใครที่จะมานะครับ ผมแนะนำให้ แต่งตัวให้รัดกุมนะครับ ไม่งั้น อาจจะ ลำบากครับเพราะอากาศมันร้อนครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง เขาช้างน้อยแล้วนะครับ เนี่ยดูทางขึ้นดิ จุดนี้ผมจะไม่เดินไปถ่ายไปให้ดูนะครับเพราะว่า มันชันมาก เดี๋ยวจะว้าไปตรงนู้นเลยแล้วกัน หลังจากที่เดินมา ไกลจากตรงนู้นเลยนะครับ
ไปมา
ก็มาเรื่อยๆจนนี่เลยครับ จุดลงสุดท้ายแล้วครับ ข้างล่างนั่นก็จะเป็น
โบกมือหน่อยค่ะ
จุดกลางเต็นท์ครับ
สามคนโบกมือหน่อย หนึ่งสอง
และนี่ก็คือจุดกลางเต็นท์ของ เขาช้างเผือกนะครับ มาถึงตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลย ก็กางกัน แออัดนิดนึงครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับ
ผมไม่มีเงินสดแล้วอ่ะ
นี่เขาก็นั่งรอเวลากันนะครับ ประมาณบ่าย 3ก็ ไปพิชิตสันคมมีดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางขึ้นแล้วก่อน และแล้ว นาทีที่รอคอยก็มาถึงครับ บ่าย 3:30เราจะไปพิชิต สันคมมีดกันนะครับ จะได้รู้สิว่าที่เขาว่า มันเสียวนักเสียวหนาเนี่ยมันจะเสียวจริงไหม ตรงหน้าผาเนี่ย เดี๋ยวรู้กันครับ ไปเลยดีกว่า เฮ้ยหอบ ดูทางขึ้นซะก่อนครับ ตรงนี้ป่ะครับสันคมมีด ต้องไปอีก เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อน ก็แล้วกัน นี่ก็ขึ้นมาก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับเนี่ย ยังมีสูงกว่านี้อีกนะเนี่ย ไปกันดีกว่า นู่นเลยครับ
แต่เมื่อกี้ขึ้นมากันเมื่อกี้นะ
นี่แหละต้องท่านี้เท่านั้น
ได้ครับ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
มันต้นรอยอีกคนหนึ่งมาไงพี่ ต้องใส่
จับเชือกไว้ด้วยนะครับพี่
แล้วก็พี่ติ๊กกับโต้งเนี่ย ตามไอ้ลูกหาบนะครับลูกหาบ ขึ้นมาครับ
อย่าให้ต่ำที่สุด
ระหว่างขึ้นเนี่ยจับเชือกตลอดนะครับพี่ห้ามปล่อยนะครับเชือกอะ
กล้องเดี๋ยวผมส่งให้พี่พร้อมครับ
ไปเลย
ถ้าพี่พร้อมพี่ตามมาเลยครับ พี่เจมส์
ยังไง ตรงไหนต่อขาเลย
เอาที่
เดี๋ยวนะ
ใกล้ยัง
ใช่แล้วพี่สุดนี้ก็เดินง่ายนะครับ
แล้วโกโปรให้ตรงไหนครับ พี่ ดูท่าไว้นะครับตรงท่านี้นะครับ ผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้ว
ทดสอบแบบ ตรง ม่อนจองอะครับแบบ มุมถ่ายรูปอะ คือแบบมันเป็นหน้าผาตัดลงไปเลยตรงๆเลย
เอาจริงนะครับ เมื่อกี้คือ โอ้โห ทำได้ไงอะบอกเลย ไม่ได้มาเองเนี่ยไม่รู้นะครับว่า เฮ้ยมัน ดูในรูปเนี่ยมัน ไม่ค่อยเสียวมากนะ แต่
ใครเอาเรื่อง
พอมา ปีนเองอะโห
มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่เอาน้ำมาเลย
หัวใจแบบเต้นตึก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 เลยอะ เนี่ยดูแค่ตรงนี้เอา เนี่ย ซ้ายขวาก็หน้าผาแล้วเนี่ยเอา อันนี้แค่อันนี้ยังกว้างนะตรงที่ยืนอยู่เนี่ยนะ แต่ตรงสันคมมีดเนี่ยคือแบบ แค่ศอกสองศอกมั้ง ไปต่อไปต่อ เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย ไอ้แบบเนี้ย เนี่ยต้องจับเชือกนะ จับเชือกและ คานต่ำนะครับ ผมไม่ยืนแน่นอน โอ้ย มันจะสูงอะไรขนาดนี้ เนี่ยข้างบนเนี่ยที่เราจะไปกันเนี่ย จุดสูงสุด ไปดีกว่า ทั้งชันทั้งเสียว แบบนี้ทั้งวันไม่ได้นะครับผม และในที่สุด ผมก็มาถึงแล้วครับ ยอดเขาช้างเผือกครับ โอ้ย โอ้ วู้ ไม่รู้จะร้องทำไม
เหนื่อย
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
ผมทำได้แล้วครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่า บ๊ายบายสวัสดีครับรอชมคลิปต่อไปนะครับ
เหนื่อยเว้ย